โอ้โห โอ้โหแล้วบิวดี้อีกแล้วเออ จ้าไม่ค่ายอนิเมะทำถึงเกิน อ๋อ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 
来たのか。
วุบวุบ
ええ。
来るべきではなかった。
คุณไม่ควรมาเลย แต่ฉันก็
だけどもう来てしまった。
โอ้ ท่านนายพลสู้กัน
来者は客とは限らん。
น่าใช้แขกเสมอไป เออ
今朝酒あらば
อ้า
今朝酔い。
หล่อมาก หมัดเมาเหรอหมัดเมาเหรอ
全も火も
สวยมากโอ้โหเท่มาก
飲めればいい。
ถ้าลม
うん？
โอ้ my
あ、あなたは？
เออเออเออ อือหื
血と酒は
อ รับน้ำใจชวนสุขสันต์สมดั่งใจ
楽しくなくちゃ。
โอ้โห
功名を問うのは
เกียรติยศเกริกไกร แต่งกลอนเหรอแต่งกลอนเลยเหรอ
無
อย่าได้ไปรีบถามไทย โอ้โห อะไรอะอะไรอะ ยศถา อะไรอะ โอ้ my god
私も言ったわよね。
ขนาดซ่อนยังซ่อนไม่มิดแบบนี้
臆病者が
ยังจะกล้าทำตัวเป็นนักล่าอีก
捕食者を語るなって。
โอ้ my god
思い上がるじゃなければ将軍なんてやれないわ。主が誰なのか心に刻みなさい。
จำเจ้านายของตัวเองเอาไว้ให้ดีนายพลทันสวรรค์
泉州両生の天撃将軍は
เสียงจอ
憂いなし、悔いな し
Oh my god Oh my god Oh my god
で敵なしよ。
โอ้โหเดอะเซนกันเวอร์ อือหื
敵なし、
อ
はあ、
敵なし。
強くもなく飲めば大暴れか。
คนคออ่อนฤทธิ์เยอะอาละวาดแล้วนะ
勘弁してくれ。
จิน เออจินได้ไหมเนี่ย